รู้หรือไม่
น้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ จะได้รับเงินอัดฉีดเท่าไหร่ หลังจากคว้าเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ จากกีฬา Taekwondo หญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม การคว้าเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกเกม ไม่เพียงแต่เป็นความสำเร็จแก่วงตระกูล แต่ยังยกสถานะให้นักกีฬากลายเป็นเศรษฐีได้ภายในชั่วข้ามคืน เช่นเดียวกับน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ที่เตรียมรับทรัพย์มหาศาลเมื่อเดินทางกลับถึงประเทศไทย ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับเงินรางวัลก้อนโต ที่ผ่านมาฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกต่างก็ได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากทางภาครัฐและเอกชนกันแบบเต็มกระเป๋า และครั้งนี้น้องเทนนิสก็จะได้รับไม่แพ้กัน เริ่มที่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ที่ประกาศมอบเงินรางวัลอัดฉีดให้สำหรับนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกจำนวน สิบสอง ล้านบาท ตามด้วยสหพันธ์สมาคมกีฬาแห่งชาติ ร่วมกับชมรมกอล์ฟหลักสูตรสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ร่วมกันมอบเงินให้อีก หนึ่ง ล้านบาท รวมถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยประกาศเรียบร้อยว่าจะให้อีก หนึ่ง ล้านบาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้น้องเทนนิส มีเงินรางวัลอัดฉีดการันตีเมื่อเดินทางกลับถึงประเทศไทยเบื้องต้นที่ สิบสี่ ล้านบาท และอาจมีเพิ่มได้อีก หากมีภาคเอกชนหรือภาครัฐรายใดต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม
หากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปต่อ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Friend Sport YouTube Friend Sport